สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมอีกแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Obby ปั่นจักรยานอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปเล่นใน world ที่ 2 กันนะมาดูกันว่ามันจะยากกว่า world แรกยังไงนะครับยังไงก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับมาเริ่มกันจืบจืบเอ้ย <laughs> โอ้ไม่ได้เล่นนาน warm เอางี้ดีกว่าดึงดึงโอเค ไอ้เบรกโดดโอ้โห เฮ้ย world 2มันยากเนี่ยอึบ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 โอเค โอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเราต้อง อึบอันนี้เลยปะอีเบก <laughs> โอ้ยเอาอันนี้ดีกว่าเอาแบบมุมนี้ โดดอึบอึบเบรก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 โดดอุ้ยหูยเอางี้เอาแบบว่ารวดเดียวเลยซาจัด <laughs> เอ้ยยากอ่ะ อืออืออือโอ้ยนิดเดียวฮึบ ฮึบ อึบออกซ้ายโอเค หกเปิดแล้วเฮ้ย โอ้โห แคปอ้า <laughs> เอาดีๆโอ้ตั้งใจทางมันแคบมากเลยอ่ะโอเค เฮ้ยมันปั่นไปได้เลยปั่นไปได้เลยปั่นไปได้เลยโอเคด่าน10แล้วฮึบฮึบ ฮึบอ้าวเบาไปโดด โดดโอเคผ่านแล้ววิด่าน12แล้วไงดีโอ้โหอันนี้มันเป็น แท่งหมุนได้ห้ามโดน ไปครับ โดดเอียด แท่งหมุนได้เอ้ย โดดโอ้โห ยากนะเนี่ย ยากนะเนี่ยเฮ้ยผ่านแล้ว เฮ้ยอุ้ยรอบอันนี้คือครั้งเดียวผ่านเลย ครั้งเดียวผ่านเลยดิ โอเค เฮ้ยโอ้ยด่านสี่เหลี่ยมเลือดอันนี้ easy easy บอกเลย easy easy เกิน easy เกิน ปึ๊บเบรก ไอเด้มา16เปอร์แล้ว โอ้โหอันนี้ให้กระโดดทะแยงอีกแล้วโคตรเบื่อเลยอะแคบเกินเฮ้ยเสียวจึกจึกเอ้ยเบรกจึก จึกจึก easy อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายไม่มีอะไร โดดซ้ายโดดขวาเด้ <laughs> โอ้จะผ่านอยู่แล้วอุ้ย นิดเดียวเองมันเลี้ยวไม่ได้อะดิ ลุงไม่เอียงตัวเลยอะดินี่บานประตูโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย จืบไปครับอุ้ยโอ้ยด่าน20แล้วโอ้ยทางแคบทางเล็ก ทางเล็กทางเล็กทางแคบ ดึง เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว ล่องนิดเดียวยังจะลงอีกเหรอโดดดึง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 โอเคเราต้องตั้งรถให้มันตรงเลยแล้วก็ กดเดินหน้าอย่างเดียว easy เลย timing timing เทพจัดเอียด ดึง ดึงเบรกดึง ดึง ไปหูยมันขับเร็วจังวะดูดิมุนเทพเกินอ้าว28แล้ว เราเน้นชัวร์ครับดึง ดึงโอ้ยหูย อ้าโอ้โห นี่ไม่โคตรยากอ่ะเนี้ยโดดเฮ้ยจะผ่านแล้วปึ๋ง ดึง ดึงโอเค ช้าๆแต่ไปได้ชัวร์เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องโดดดิไม่ต้องโดดขี่ไปได้เลยแต่ว่าต้องเล็งดีๆหน่อยดึง เบรก เออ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  ดึง โอเคด่าน34แล้วจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บอ้า จึ๊บ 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 จึ๊บจึ๊บโอเค เฮ้ยไปไงอะผมมองไม่เห็น ด่านบังปุ๊บไม่ใช่ปัญหาดิไม่ใช่ปัญหามาดิอึ๊บโอเคเออ โดดโอ้โหมันยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ยผ่านแล้วอุ้ย ด่านนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยอุ้ยมันต้องขับเร็วกว่านี้คือมันต้องปั่นเร็วๆอ่ะมันต้องออกตัวจากตรงนี้เลยไม่งั้นมันโดดไม่ถึงอ่ะโดดโอ้โห ไม่ได้หรอไกลกว่านั้นหรอดีๆอ่ะสตาร์ทแต่ด่านเก่าเลยอ่ะ ไปดิ ฮึบอุ้ยไม่ถึงอยู่ดีอ่ะเอางี้เดี๋ยวเราเอาแบบว่าเอาชัวร์ๆดีกว่า เอาชัวร์ๆไม่ต้องแบบ ต้องมีแบบท่าทางอะไรเยอะโดดธรรมดาก็พอแล้ว ออกข้างไปeasy ง่ายกว่ากันเยอะไปครับบับ บับ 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 เอ้ยโหยอันนี้มันยังไงวะเนี่ย โหต้องโดดทีละอันเหรอ ก็ได้โดดทีละอันก็ได้ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอเค ฮึบ ฮึบเฮ้ยผ่านเยอะ <laughs> ตกใจนึกว่าแม่งโดดลงรู ไอ้นั่นแม่งล่วงไปแล้ววะจึ๊บ ผาดโผนจัดเฮ้ย 50% แล้วเอ้ย ว่าจะดู 50% แล้วครึ่งทางแล้ววะดีอุ้ยด่านนี้มีเสาแดงๆห้ามโดนห้ามโดน ห้ามโดน easy ผมขับตรงอย่างเดียวเลยครับนี่ครับ easy โอ้ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โลกจัดเลย ฮึบ โอ้ ปึ๊บโอเคเอ้ย ชึบอุ้ย ไม่ถึงนาทีวะปึ๊บโอเค โอ้ย <laughs> เลี้ยวไม่ทันไปแล้วครับ easy โอ้ยด่านนี้ง่ายไม่มีอะไรไปทำเวลาทำเวลา ไอ้เบรกคีย์บอร์ดแทบแตกไป ไปโหนี่แหละมาแล้วโอ้โหเอางี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาว่าเราเจอด่านที่ยากที่สุดเท่าที่มีมาแล้วอ่ะโหต้องโดดเฉียงๆเอาอ่ะแล้วก็ตั้งรถให้ตรงแล้วก็โดดไปฝั่งโน้น อ่ะ ปึ๊บ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจเย็นๆนะปึ๊บ อุ้ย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  อุ้ย เย็นไว้อย่าโลก ปึ๊บเฮ้ยอ้าวโห ดูดิมันชิวจังวะ ดูดิเฮ้ยเราทำแบบนั้นไม่ได้ เราทำแบบนั้นไม่ได้โอ้ยมันจะถึงอยู่แล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเลยแกว่าโดดแรงไปตลอดเลยว่ะ โอ้โหแล้ว เฮ้ยดูดิ ไม่โคตรชิวอ่ะอ้าวมันตกอ่ะ เนี่ยมันชิวจังอ่ะมันโดดกันโคตรง่ายเลยอ่ะ checkpoint อยู่ไหนอ่ะโอ้โห เฮ้ย จะมาตกอันนี้ไม่ได้นะ โอเค หูยเอาแล้ววะมันเดือดมันเดือดเฮ้ย70 เปอร์แล้ว ข้ามไปแผ่นนู้นเลย โดดอะดิไม่โอ้โหไม่ถึงถ้าเราอยู่แผ่นนี้ก่อนเราจะโดดไปถึงแผ่นนู้นได้ไงไม่ถึงโอ้ยมันต้องโดด2จังหวะเลย โอเคเอ้ยนี่ไงอย่างนี้เลย เอา <laughs> อุตส่าห์ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วนะ เบรก อันนี้คือต้องผ่านแล้วนะ ไม่ได้แล้วนะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวโดนสีแดง ปึ๊บบึ๊บโอเคเฮ้ยอันนี้ easy อันนี้ easy มา เนี่ยบางด่านคือ easy มันก็ easy จัด เฮ้ย ต้องการหายใจเล่นปะเนี่ยโอ้ยอันนี้ต้องโดดข้าม อ้า <laughs> อือ อือ อือโอเคมันต้องใช้ความเร็วนิดนึงอะดิ บึ๋ง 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 ดึ๋ม80 เปอร์แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลี้ยวออกเลี้ยวเลี้ยวดีกว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอาชัวร์เลี้ยวเลี้ยวปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ยล้อหน้าลงไปแล้ว ไป เฮ้ย82แล้ว mission จะ complete ไปบุบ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  มาออกข้าง โดดแผ่นใหญ่โดดโดดอ้าวกดโดดไม่ทัน เฮ้ยเบรก ไป เฮ้ยเฮ้ย เสาะร่องเสาะร่องพอดีอึ๊บอึ๊บอ้า เอ้า มันขับไปไม่ได้เหรอ สวยแล้วนี่ไง เฮ้ยเกือบไปโดด เฮ้ยมาแล้ว88แล้วโอ้โหไปไงวะเนี่ยเฮ้ยไปได้นี่หว่าไปได้ไปได้ มีแขนบักแขนบัก แต่ว่าไปได้ ดึงดึงดึง ไม่ดึงวะดึงเมื่อกี้เกือบขับตกเอง เอ้ยเฮ้ย92แล้ว เบรก แม่งเบรกไม่อยู่ เอ้ยเอ้ย แม่งโลก เฮ้ย ฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ยฮึบไป ไป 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 ฮึบเฮ้ยเราเห็นเส้นชัยแล้วฮึบเบรก ฮึบ ฮึบเอ้ย ฮึบ เฮ้ย98แล้วดาวสุดท้ายแล้ว วู้เย้ 100% congratulation อุ้ยยากจริงถือว่ายากกว่า world 1เยอะเลยนะไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ